สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเลือก เลือก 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 เลือกต้นอะไรคะ ต้นสักจ้า อ่า บี kk จะเลือกต้นสักนะคะ คุณผู้ชม เอาต้นแบบไหนดีคะ จงบอกมา หาต้นที่ตรงๆนะคะ คุณผู้ชม ตรงๆสวยๆนะจ้า นี่ค่ะ เห็นไหม เราจะเอาต้นสักไปปลูกที่สวนนะคะ คุณผู้ชม นี่ เอากี่ต้นดี ปึ๊บ อันนี้ ต้นละเจ็ดบาทค่ะ ต้นละเจ็ดบาทนะคะ เดี๋ยวนะคะ คุณผู้ชม บีบเข้าไปไม่ได้ เออ เพราะว่าอะไร ไม่ได้เปลี่ยนรองเท้า รองเท้าจะเลอะค่ะ รองเท้าแตะอยู่ในรถจ้า เปิดหายังเปิดหาอะไร <laughs> เปิดหาอะไร เออ เปิดหาเห็ดเหรอ <laughs> หาต้นตรงๆนะคะ คุณผู้ชม อย่าว่าบีดเลือกนะจ๊ะ บี kk ต้องเลือกจ้า อืม บี kk ต้องเลือกนะจ๊ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ <laughs> โอ้ย ค่อยๆเลือก ค่อยๆเลือกไม่ดูสังขารตัวเองนะคะ นี่ค่ะ จะมีประมาณนี้ อันนี้ น้องเขาบอกว่าต้นสักทองนะคะ น้องบอกว่าต้นสักทองจ้ะ เราก็เลยจะซื้อไปปลูกที่สวนสักหน่อย ที่สวนเราจะเต็มไปด้วยสักทองนะจ๊ะ บอกก่อนกับยางนาค่ะ นี่คุณผู้ชม เห็นไหม โอ้วิธีจะดูตรงไม่ตรง ก็ต้องนั่งดูข้างล่างอย่างนี้แหละค่ะ เออ นั่งดูข้างล่างแล้วส่องดูให้เต็มตาเลยจ้ะ ว่าต้นไหนตรงไม่ตรงจ้า ส่องดูให้เต็มตาอย่างนี้ค่ะ เพื่อนเพื่อนจ๋า อันไหนตรงก็ดึงออกมาค่ะ โอ้ย โอ้ย เอายี่สิบต้นจ้ะ เปลี่ยนใจนะจ๊ะ ยี่สิบต้นเปลี่ยนใจนะจ๊ะ หาช่วยหน่อยค่ะ หาต้นตรงๆช่วยหน่อยค่ะ อึบ อืม กี่ต้นแล้วคะ กี่ต้นแล้วคะ <laughs> พี่เปลี่ยนใจพี่จะเอายี่สิบ
สิบห้าแล้วครับ
สิบห้า อีกห้าต้น อีกห้าต้นจ้ะเดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปึ๊บ ทำจริงนะคะคุณผู้ชมบอกก่อนโอ้ยแค่นี้ก่อนนะคะคุณผู้ชม แค่นี้ก่อนนะคะโอ้ยเหนื่อย